สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง การดูแลรักษาบาตร
สวัสดีธรรมทายาททุกท่าน สำหรับวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของการดูแลรักษาบาตร บาตรก็คือภาชนะสำหรับใส่ภัตตาหาร ซึ่งจัดเป็นหนึ่งในอัฐบริขารทั้งแปด คำว่าอัฐบริขารก็คือสิ่งที่พระภิกษุจะต้องมีอยู่แปดอย่าง เราอาจจะจำง่ายๆว่า มีผ้าสี่อย่าง มีเหล็กสามอย่าง และก็มีน้ำหนึ่งอย่าง สามารถพูด ควบกันไปเลยก็ได้ว่า ผ้าสี่เหล็กสามน้ำหนึ่ง ผ้าสี่ก็คือ ผ้าสบงหรืออันตรวาสกของเรา จีวรหรืออุตราสงค์ ผ้าสังฆาติ แล้วก็ประคตคาดเอว คือผ้าสี่ชิ้น เหล็กสามก็หมายถึงบาตรอย่างหนึ่ง หมายถึงมีดโกนใบมีดโกนอย่างหนึ่ง และก็หมายถึงเข็มอีกอย่างหนึ่ง ส่วนน้ำหนึ่งนั้นหมายถึงธรรมกรก ซึ่งใช้สำหรับกรองน้ำดื่ม เพราะฉะนั้นอัฐบริขารตรงนี้ทั้งแปด จึงเป็นของสำคัญที่ผู้บวชจะต้องมีติดตัวเอาไว้ พวกเราเองใช้ชีวิตกัน จำเป็นจะต้องออกบิณฑบาตเพราะว่าถือว่าเป็นสัมมาอาชีวะของพระภิกษุ และในขณะไปบิณฑบาตเอง เราเองก็จะต้องทำทั้งตัวทั้งกายทั้งวาจาใจของเรานั้นให้สะอาดบริสุทธิ์เหมาะสมที่จะเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมสาธุชนเขา บาตรนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอนุญาตเอาไว้สองประเภทด้วยกัน คือประเภทแรกก็คือบาตรที่ทำจากเหล็ก อีกประเภทหนึ่งคือบาตรที่ทำจากดิน ส่วนบาตรประเภทอื่นๆพระองค์ไม่อนุญาต เช่นเราจะเอาทองเหลืองมาทำเป็นบาตร จะทำด้วยทองด้วยเงินอะไรทั้งหลายแหล่นี่ไม่ได้เลย หรือแม้จะกลึงด้วยไม้เนี่ยพระองค์ก็ไม่อนุญาต ก็อนุญาตเอาไว้แค่สองอย่างเท่านั้นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีข้อปฏิบัติในเรื่องของการดูแลรักษาบาตรอีกมากมายที่มีปรากฏอยู่ในพระวินัย ซึ่งธรรมทายาทเองควรศึกษาเรียนรู้ ซึ่งจะได้เรียนรู้กันต่อไป จากสื่อที่จะให้ชมในต่อไปนี้
การดูแลรักษาบาตร ชีวิตของพระภิกษุนั้นถือว่าเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตให้แก่ชาวโลก เพราะเป็นผู้สงบไม่คิดทำร้ายหรือเบียดเบียนใคร ดำรงอัตภาพอยู่ได้เพียงเครื่องใช้สอยปัจจัยสี่ที่จำเป็น และมีอัฐบริขารเป็นอุปกรณ์ในการดำรงชีวิต ก่อนที่เราจะมาศึกษาข้อปฏิบัติในการใช้บาตร อยากให้เราทราบถึงอัฐบริขารของพระภิกษุก่อนว่าคืออะไร มีจำนวนเท่าไหร่ อัฐบริขารคือเครื่องใช้สอยที่จำเป็นต่อการดำรงชีพของพระภิกษุ มีบาตร สบง จีวร สังฆติ ประคตเอว ใบมีดโกน ที่กรองน้ำ เข็มกับด้าย รวมแล้วมีแปดอย่างคือ ผ้าสี่ เหล็กสาม น้ำหนึ่ง ผ้าสี่คือ สบง จีวร สังฆติ ประคตคาดเอว เหล็กสามคือ บาตร มีดโกน เข็ม น้ำหนึ่งคือ ที่กรองน้ำ บาตรถือว่าเป็นอัฐบริขารที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีพของพระภิกษุอย่างมาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงบัญญัติพระวินัยที่เกี่ยวกับการใช้บาตรไว้หลายข้อ รวมถึงธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดต่อกันมาเกี่ยวกับการดูแลรักษาบาตร พอจะกล่าวโดยสรุปได้ดังนี้ ข้อปฏิบัติในการเก็บรักษาบาตร หนึ่ง เมื่อใช้บาตรแล้วต้องล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้งสนิททุกครั้ง สอง ไม่ล้างมือในบาตร ไม่เอาขยะใส่ในบาตร สาม ห้ามไม่ให้เอาบาตรไปผึ่งแดด ทั้งๆที่ยังมีน้ำชุ่มอยู่ เช็ดให้หมาดแล้วเอาไปผึ่งแดดได้ สี่ การวางบาตรทุกครั้งต้องใช้ขาตั้งบาตร เว้นกรณีไม่มีขาตั้ง ให้วางคว่ำบาตรลงกับพื้น ไม่วางบาตรบนที่สูง มินเมต่อการตกง่าย ห้า ไม่เดินหิ้วบาตร ให้อุ้มบาตรด้วยความระมัดระวัง อย่าให้ฝาบาตรหล่น หก ไม่วางบาตรไว้บนของแข็งที่จะทำให้บาตรบุบสลาย เจ็ด เมื่ออุ้มบาตรอยู่ในมือ ห้ามไม่ให้เปิดปิดประตูหน้าต่าง สรุปคือ กิจวัตรประจำวันเกี่ยวกับการใช้สอยปัจจัยสี่ ล้วนเป็นบทฝึกคุณธรรมได้ทั้งสิ้น รวมทั้งการบิณฑบาต ซึ่งพระภิกษุจะได้ฝึกสติเป็นอย่างดี บาตรไม่ได้เป็นเพียงภาชนะที่ใส่ภัตตาหารของพระภิกษุเท่านั้น แต่บาตรยังเป็นอาวุธฆ่ากิเลสได้ เพราะเวลาออกบิณฑบาตหรือเวลาล้างบาตรเช็ดบาตร พระภิกษุจะได้ฝึกสติไม่ทำให้บาตรหล่นแตก เพราะถ้าบาตรหล่นแตกหรือร้าวก็จะอาบัติ นอกจากนี้การออกบิณฑบาตยังทำให้พระภิกษุลดทิฏฐิมานะ ลดความถือตัว เพราะต้องออกไปขออาหารจากชาวบ้าน รวมทั้งได้ฝึกความสันโดษ ได้อะไรก็ฉันอย่างนั้น ไม่ติดในรสอาหาร และรู้จักประมาณในการขบฉัน รู้จักพิจารณาว่าอาหารเป็นพิษหรือไม่ ซึ่งถือเป็นการฝึกสติและช่วยลดละกิเลสได้ ข้อปฏิบัติในการบิณฑบาต การบิณฑบาตเป็นกิจวัตรที่พระภิกษุและสามเณรควรประพฤติปฏิบัติ นอกจากจะเป็นการออกไปรับภัตตาหารที่ญาติโยมถวายด้วยวิธีตักบาตรแล้ว ยังเป็นการสร้างศรัทธาให้แก่ผู้ที่ยังไม่ศรัทธา และเสริมศรัทธาให้แก่ผู้ที่ศรัทธาแล้ว ให้ศรัทธายิ่งยิ่งขึ้นไป โดยมีข้อปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ก่อนบิณฑบาตให้สำรวจความเรียบร้อยของบาตร ตรวจดูเครื่องนุ่งห่มและความสะอาดของร่างกาย เช่น หนวดและเล็บ สอง ขณะบิณฑบาตให้เดินเป็นระเบียบเป็นแถวด้วยอาการสงบ ทอดสายตาลงต่ำประมาณสามเมตร สาม ให้รับด้วยอาการสำรวม ไม่มองหน้าโยม ให้มองลงไปในบาตร สี่ ต้องสำรวมใจ ตรึกธรรมะ เพื่อเป็นเนื้อนาบุญที่ดีให้แก่ญาติโยม การรับบิณฑบาต มีสองแบบคือ หนึ่ง แบบใส่สลกบาตร ใช้สำหรับบิณฑบาตประจำวัน หรือบางสถานที่ที่ผู้ใส่บาตรมีเป็นจำนวนไม่มาก การรับบิณฑบาตแบบใส่สลกบาตร ใส่สลกบาตรให้เรียบร้อย กะประมาณสายบาตรให้พอดีกับตัว ระดับสะดือ หรือต่ำกว่าเล็กน้อย และผูกเชือกให้แน่น เพื่อป้องกันการหลุดในระหว่างบิณฑบาต สอง คล้องสายบาตรที่ไหล่ซ้าย ให้บาตรอยู่เยื้องทางขวาของลำตัว ขณะคล้องบาตรให้แนบบาตรกับลำตัวเพื่อป้องกันบาตรหล่น ขณะเดินบิณฑบาต มือข้างซ้ายปล่อยสบายข้างลำตัว ใช้นิ้วหัวแม่มือกดฝาบาตร และใช้มือซ้ายประคองบาตร การรับบิณฑบาตแบบใส่สลกบาตร การเปิดฝาบาตรให้จับฝาบาตรแบบเปิดทางด้านขวา แล้วนำฝาบาตรมาแนบกับลำตัวทางด้านขวามือ ไม่ควรเปิดฝาบาตรด้านหน้าออกเหมือนอาการอ้าปาก เมื่อรับบาตรเสร็จแล้วให้ปิดฝาบาตรเบาๆ และเมื่อจะถ่ายบาตรให้หยิบภัตตาหารออกจากบาตรแล้วจึงนำไปใส่ภาชนะ แบบที่สอง แบบไม่ใส่สลกบาตร ใช้สำหรับบิณฑบาตในงานบุญใหญ่ เช่น งานวันวิสาขบูชา งานวันมาฆบูชา หรือสถานที่ที่บางแห่งมีญาติโยมเป็นจำนวนมาก และต้องการความรวดเร็วในการถ่ายบาตร การบิณฑบาตแบบไม่ใส่สลกบาตร ก่อนบิณฑบาตให้อุ้มบาตรด้านขวา หันปากบาตรแนบลำตัวบริเวณข้างอกขวา เมื่อเดินลงบิณฑบาตให้อุ้มบาตรด้วยมือทั้งสองข้าง โดยให้บาตรอยู่บริเวณหน้าท้องหรือสะดือ ให้เดินเว้นระยะห่าง แต่ละรูปห่างกันประมาณ สองถึงสาม เมตร หรือถ้าสาธุชนมีจำนวนมากก็เพิ่มระยะได้ตามสัดส่วน การรับบิณฑบาตแบบไม่ใส่สลกบาตร เมื่อบาตรเต็ม ให้เดินเฉียงไปข้างหน้า สามถึงห้า เมตร ยื่นให้อุบาสกถ่ายบาตร แล้วให้รับบาตรคืน เดินกลับเข้าแถวโดยไม่แซงกัน
เมื่อเราได้ทราบถึงข้อปฏิบัติเกี่ยวกับการดูแลรักษาบาตรแล้ว ก็อยากฝากถึงธรรมทายาททุกท่านเอาไว้ว่า บาตรนี้เป็นที่ได้มาของภัตตาหาร ซึ่งแน่นอนเมื่อภัตตาหารนี้ได้มาแล้ว ด้วยสัมมาอาชีวะ ด้วยศรัทธาของญาติโยมเขา เราเองก็จะต้องขบฉันภัตตาหารนี้อย่างมีสติ แล้วก็จะต้องระลึกเสมอว่าปัจจัยสี่ทั้งหลายเนี่ย โดยเฉพาะในครั้งนี้เราคุยกันถึงเรื่องบาตรหรือเรื่องของอาหารนั้น นอกจากจะช่วยมาหล่อเลี้ยงให้ร่างกายของเรานั้นดำรงอยู่ได้ มีความแข็งแรงแล้วเนี่ย เราต้องนึกต่อไปอีกว่า อุปกรณ์เหล่านี้ใช้เป็นเครื่องมือเพื่อช่วยในการฝึกฝนอบรมตัวของเราเองนั้นได้ด้วย เช่นในขณะที่เราออกไปบิณฑบาต เราถือบาตรออกไป ไปในสภาพของผู้ขอ ดังนั้นจะต้องระลึกเสมอว่าเราจะต้องไปขอแบบพระอริยะ ไม่ใช่ไปขอแบบขอทาน ซึ่งจากการขอตรงนี้แหละ นอกจากจะช่วยทำให้เราสามารถลดทิฏฐิมานะที่มีอยู่ในตัวของพวกเราเองได้ เพราะปกติอยู่ข้างนอกเราก็ไม่เคยไปขอใครเขา แต่วันนี้ต้องมาขอเขาแล้ว ทิฏฐิมานะที่มีอยู่ในตัวมันก็จะได้ลดน้อยถอยลง กิเลสที่มีอยู่ในใจมันก็จะบรรเทาเบาบางไป แล้วก็การขอของพวกเรานี้ เนื่องจากว่าเราจะขอแบบพระอริยะ ดังนั้นธรรมทายาททุกท่านเมื่อจะต้องออกบิณฑบาต จะต้องทำตัวของตัวเองนั้นให้เป็นแบบเป็นอย่าง จะต้องทำความสะอาดบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจของเราให้มากที่สุด เพื่อที่จะให้การบิณฑบาตหรือการใช้บาตรของพวกเราในแต่ละครั้งนั้น เป็นประโยชน์ทำให้ญาติโยมสาธุชนเขาได้บุญไปกับเราให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ก็ขอฝากเรื่องของการดูแลรักษาบาตรไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีธรรมทายาททุกท่าน